ครับ สวัสดีครับผมหนึ่งนะครับผมวรรณศักดิ์แซ่เตีย ก็ ผู้ดำเนินรายการในทริปนี้ทั้งหมด แต่ว่าผมก็จะมีเพื่อนร่วมทางมาอีกคนหนึ่ง
ครับสวัสดีครับตีครับผม ยอดครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันบ้างครับ
ก็ทริปนี้เราก็จะไปพัทยา เราจะพาเพื่อนๆ
ไปโรงแรมชนจันทร์
ไปดูว่า ใช่แล้ว
โอ้สุดยอดเลยแล้วโรงแรมแบบนี้สี่ดาวครับผม
แล้วเราก็จะ สี่ดาวนะครับ
หายไปไหนดาวนึงวะ
ก็คือจะไปดูกันว่า
เป็นยังไงไป
เราจะไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ยิงนกตกปลาอะไรกัน
ครับผม
นะ
มีกีฬาสี
ก็เดี๋ยวคอยดูกันต่อไป
ถ่ายถ่ายเริ่มเสร็จปุ๊บถ่ายจบ
ครับผมมีอโลฮา Night Party ด้วยนะครับผมเดี๋ยวติดตามชมกันแล้วครับผม
มึงสลับข้างกันแล้วค่อยถ่าย
ก็มาถึงแล้วโรงแรมชนจันทร์เดี๋ยวเราจะเข้าไปพักกันที่นี่นะครับผมแล้วยังไงต่อไปก็รอ แต่งตัวอะไรข้างบนก่อน
คืนนี้เจอกันครับผม
กูชิมหาแล้วพวกผม
คืนนี้มันขาดไม่ได้ครับตอนนี้เราก็อยู่ใน โรงแรมชน ชมจันทร์
ชนจันทร์
อ่าชนจันทร์นะครับผมคือในเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีก็ มาเที่ยวในงานของแคนนอนพาเรามาจัดเลี้ยงกัน ตอนนี้ตอนเย็นเราขึ้นมาพักผ่อนอาบน้ำอาบท่า ก่อนที่จะลงไปข้างล่างงานเลี้ยงปีใหม่ แต่เมื่อตอนวัน เรามีการแข่งกีฬาสีกันมาแล้ว แต่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวสักพักจะลง ครับผม เดี๋ยวเราก็ตามแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปในงานกันเลย ไปหาอะไรกินกันฟรีๆอร่อยๆ ไปกันเลยครับ เอาอยู่ตรงนี้
For all the years that I've known you, baby, I can figure out the reason why lately you've been acting so cold. Didn't you say if there's a problem, we should work it out? So why you giving me the cold shoulder now? Like you didn't even wanna talk to me, girl. Tell me, okay, I know I was late again. I made you mad and then I stone in the bed.
เราก็มาถึง Walking Street นะครับ คือสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในเมืองพัทยา ก็จะมาท่องเที่ยวดูว่าในนี้มันเป็นอะไรกันบ้าง ก็มีเพื่อนร่วมทริป อีกคนนึงคุณตี
เด็กใหม่ครับ ผมครับสวัสดีครับผม
จะพามาเปิดซิง นะครับผม ไงก็ไปดูไปดู
Rain outside my window pouring down. What now? You're gone, my fault.
ตอนนี้เรากดตังค์นะครับ
เนี่ย
เพื่อที่จะ ไป survey ด้านในนะครับเผื่อไว้ครับฉุกเฉิน
It's too late to turn it around. I'm sorry for the tears I've made you cry.
เราก็ถึงแล้วนะครับ ถนนชื่อดังของเมืองพัทยาเรียกว่า Walking Street เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกัน ว่าข้างในมีอะไรกันบ้างครับผม
Rain outside my window pouring down. What now? You're gone, my fault, I'm sorry. Feeling like a fool cause I let you down. Now it's too late to turn it around. I'm sorry for the tears I made you cry. I guess this time it really is goodbye. You made it clear when you said I just don't. Those simple words hit so hard. They turn my whole world upside down. Girl, you caught me completely off guard. On that night you said to me, I just don't love you no more. Rain outside my window pouring down. What now? You're gone, my fault, I'm sorry. Feeling like a fool cause I let you down. Now it's
นะครับถ้ายังไม่พอเนี่ยเราไปดูอะไรดีๆกันต่อ ตามมา
เชิญครับ
Rain outside my window pouring down. What now? You're gone, my fault, I'm sorry. Feeling like a fool cause I let you down. Now it's too late to turn it around. I'm sorry.
ครับ ก็สนุกกันไหมล่ะครับ กับกิจกรรมในครั้งนี้ นี่เราก็จะกลับกันแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปกินรับประทานอาหารกลางวันกันอีกสักทีหนึ่งก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพกันนะครับผม เยี่ยม ถ่ายยาวด้วยเนี่ยตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารแล้วครับ จะมาพักกินข้าวกลางวันกันตรงนู้นนะครับผมก็อร่อยอ่ะฮะ ป้าพูดเลย กับเดี๋ยว ไม่ทันเหนื่อยเลย อาหารที่ร้านนี้ก็เราได้กินกันเสร็จแล้วก็รสชาติเนี่ยเยี่ยมยอดมาก ถ้าไงเราก็แนะนำให้มากันได้นะครับสวนอาหารชื่อว่าสวนอาหาร ปูเป็นซีฟู้ด กุ้งสดปูสดๆมากมายละลานตา
ตีใหญ่ยังมากินเลย
เยี่ยมดูสิ ผลงานของพวกเรา
ตีใหญ่ยังมากินเลย ตีว่ารับรอง
Rain outside my window pouring down. What now? You're gone, my fault, I'm sorry. Feeling like a Fool, 'cause I let you down. Now it's too late to turn it around. I'm sorry for the tears I made you cry. I guess this time it really is goodbye. You made it clear when
ครับกลับกันมาแล้วครับ สนุกกันไหมครับสำหรับทริปนี้เป็นยังไงบ้าง เท่าที่ได้ดู วี ที อาร์ ของเราไป
ก็ดี
ครับคุณตีว่าไงครับ ที่ไปมา
สนุกดีครับผมมีประสบการณ์ใหม่ๆครับในชีวิตที่เรายังไม่เคยเจอมาก่อนครับผม
งั้นงั้น
ต้องขอขอบคุณทางแคนนอนนะครับ ที่ได้ให้โอกาสพวกเราได้ไปสัมมนาด้วย ไปเลี้ยงฉลองงานปีใหม่และ Family Day กัน
แล้วตอนนี้สุดท้ายเราเราก็ จะถึงเวลาไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกลานะครับ ก็จะกลับบ้านแยกย้ายกลับบ้านกันแล้ว แต่ว่าเราอาจจะไปต่อที่อื่นกัน ก็ไงก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม
โอกาสหน้าพบกันครับ สวัสดีครับ